Bitcoin เตรียมแตะ 50,000 ดอลลาร์ บิตคอยน์เตรียมขึ้นไปแตะ 50,000 ดอลลาร์ในอีกไม่นานครับ เมื่อเราใกล้ถึงเหตุการณ์ Bitcoin Halving นะครับ ราคาของ Bitcoin ก็จะขยับขึ้นและหากพิจารณาจากข้อมูลล่าสุดครับ แนวโน้มขาขึ้นอาจอยู่อีกไม่กี่เดือนนะครับ ดังนั้นเราจะมาตรวจสอบข้อมูลต่างๆกันว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งขึ้นก่อน Bitcoin Halving จริงหรือไม่ครับ Bitcoin ครับสามารถกลับขึ้นมาจากช่วงขาลงเมื่อเดือนที่แล้วได้นะครับทำให้ราคา Bitcoin พุ่งทะลุ 43,000 ดอลลาร์อีกครั้ง ข้อมูลจาก CoinMarketCap ครับพบว่าราคา Bitcoin ครับได้เพิ่มขึ้นมา 3% ครับในช่วง 7 วันที่ผ่านมา โดยมีมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ 43,098 ดอลลาร์ครับ และมี Market Cap มากกว่า 8.4 แสนล้านดอลลาร์ Bitcoin Halving ครั้งต่อไปครับจะเกิดขึ้นนะฮะในอีก 2 เดือนนับจากนี้ครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวในอดีตทำให้ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นภายในไม่กี่เดือนครับ ซึ่งนี่หมายความว่านักลงทุนอาจจะได้เห็นนะฮะราคา Bitcoin ทำ all time high ครับในช่วงปลายปีนี้นะฮะ 2024 อย่างไรก็ตามครับข้อมูลล่าสุดเผยเห็นว่าโอกาสที่ บิตคอยน์เนี่ยจะพุ่งอย่างรุนแรงก่อนที่จะถึงเหตุการณ์ Bitcoin Halving เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะครับ คาเลบฟาเซนนะครับ นักวิเคราะห์ชื่อดังนะฮะได้ออกมาทวีตเมื่อเร็วนี้ฮะว่า 200 day EMA นะฮะแล้วก็ค่า 200 day SMA ของ Bitcoin เนี่ย กำลังขยับตัวขึ้นนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นกราฟนะฮะเป็นทฤษฎีที่คนที่เทรดน่าจะพอเข้าใจดีอยู่แล้วนะฮะตัวเส้น EMA SMA นะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามครับที่ค่าทั้งสองเพิ่มขึ้นครับราคาของ Bitcoin ก็จะพุ่งขึ้นโดยล่าสุดเนี่ยได้เกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2023 นะครับ หาก Bitcoin สามารถรักษาแนวโน้มขาขึ้นนี้ได้ครับมันจะต้องทะลุแนวต้านอีกไม่กี่แนวต้านนะฮะก่อนที่จะขึ้นไปแตะที่ 50,000 ดอลลาร์ครับ โดยข้อมูลจาก High Block Capital ครับแสดงให้เห็นว่าแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ 45,300 ดอลลาร์นะครับแล้วก็หากทะลุไปได้เนี่ยจะต้องผ่านแนวต้านที่ 48,000 ดอลลาร์ก่อนครับที่จะไปถึง 50,000 ดอลลาร์นะครับข้อมูลจาก CryptoQuant ครับแสดงให้เห็นว่า Bitcoin ที่อยู่บนกระดานเทรดครับกำลังลดลงอย่างรวดเร็วครับซึ่งนี่ก็หมายความว่านักลงทุนเนี่ยกำลังพยายามซื้อ Bitcoin ครับและถือว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับอย่างไรก็ตามครับ CryptoQuant ได้ให้ข้อมูลนะว่า ASOPR นะครับของ Bitcoin เนี่ยนะฮะเป็นสีแดงนะซึ่งก็หมายความว่านักลงทุนเนี่ย นะกำลังเทขายนะฮะ Bitcoin จำนวนมากเลยนะครับเพื่อทำกำไรครับซึ่งอาจบอกได้ว่านี่อาจเป็นจุดสูงสุดของ Bitcoin ในช่วงนี้นั่นเอง นอกจากนี้ครับค่า Fear and Greed ครับหรือว่าค่าความกลัวแล้วก็ความโลภนะของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 60 ครับซึ่งหมายความว่าตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังอยู่ในช่วงขึ้นนะครับ Greed หรือว่าโลภนั่นเองนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ค่า Fear and Greed ครับอยู่ในค่านี้แสดงว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับฐานนะครับในระยะสั้น ดังนั้นนักลงทุนนะอาจจะต้องนั่งทับมือไว้นะเพื่อให้ Bitcoin เนี่ยสามารถขึ้นไปแตะถึง 50,000 ดอลลาร์ได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ เรียกได้ว่า เป็นคำแนะนำที่อยากให้ทุกคนเนี่ยนั่งทับมือตัวเอง อย่ารีบที่จะขายให้รีบช้อนซื้อและถือกันไว้ก่อนนะฮะรอนะฮะรอจนกว่าราคาเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปก่อนนะครับแล้วจริงๆต่อให้ขึ้นไปนะฮะคุณก็ไม่ควรจะขายทั้งหมดนะครับคุณควรจะเก็บเอาไว้ manage ให้ดีฮะ แบ่งส่วนหนึ่งเก็บแบ่งส่วนหนึ่งทำกำไรนะครับถ้าเกิดว่าคุณกำไรแล้วแล้วไม่ขาดทุน คุณไม่เป็นต้องขายออกเลยนะครับถือมันไว้ครับ Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าที่คุณควรจะถือเอาไว้นะครับเพราะว่ามันคือทองคำในยุคดิจิทัลนั่นเองนะครับผมไม่ว่ายังไงครับโลกย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ เราไม่สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้และเมื่อเทคโนโลยีมันคืบคลานเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว ถ้าเราไม่ติดตามข้อมูลข่าวสาร เราอาจจะตกขบวนนี้หรือถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็ได้ครับฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีมากมีน้อยขอให้รู้เอาไว้อย่างน้อยคุณจะได้รู้ครับว่าวันนี้คุณพลาดหรือไม่พลาดอะไรนะครับผมยังไงหากจะลงทุนอะไรก็ตามขอให้ใช้วิจารณญาณให้ดีแล้วก็รู้ไว้เสมอครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้าไกสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่นี่ที่เดียวเลยฮะที่ THAITOWN Channel ครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะว่าที่มีคนไทยนะครับผมจะเอาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้คุณได้ดูกันตลอดเลยทุกวันเลยนะครับผม support กันได้ครับกด Subscribe ติดตามกันไว้นะฮะกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้กับเพื่อนแล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้ผมง่ายๆครับแค่คุณเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ support กันแบบต่อเนื่องนะฮะยาวๆไปเลยนะเป็น member เป็นสมาชิกประจำ กดปุ่มจอยครับใต้คลิปนี้ครับ รับรองครับว่า นะคุณจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆเลยแล้วก็คุณจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่ดีให้กับช่องได้ด้วยนะครับผมสามารถผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปได้อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็เรามี กิจกรรมพิเศษด้วยนะฮะที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งครับประมาณ 60% นะหลังค่าใช้จ่ายแล้วนะครับนำไปมอบให้กับเพื่อนๆของเราครับที่มีแนวร่วมหรืออุดมการณ์ในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับผมยังไงก็ติดตามรายละเอียดเรื่องของกิจกรรมนี้นะครับได้ที่รายการ What the Fact นะครับทุกวันอาทิตย์ครับเป็นรายการไลฟ์สดนะครับเวลา 6 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับผมยังไงก็เจอกันได้ที่ What the Fact นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ